โอเค one small small one small one เจ็ด เจ็ดลิงกิตนะฮะ นี่บะหมี่ small one กินชามเล็กก่อนครับ เผื่อว่าจะได้เบิ้ลต่อชามสอง โอ้ควันฉุยเลยครับ เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะ บะหมี่เกี๊ยวไม่รู้ว่าลุงทำเกี๊ยวน้ำหรือเกี๊ยวแห้งให้เรา เราภาวนาว่าเป็นเกี๊ยวแห้งแล้วกัน <laughs> โอ้โห เปิดหม้อแบบพึบพับพึบพับครับ เฮ้ย มันเป็นประมาณขลุกขลิกเลยคุณ น้ำแบบไม่มากไม่น้อย นี่เหรอ อันนี้ อันนี้ for me ป่ะ โอเค ได้แล้วครับ เจ็ดลิงกิต ได้มาแล้วครับ บะหมี่ร้านลุงนะฮะ เจ็ดลิงกิต เจ็ดแปดห้าสิบหก ห้าสิบหกบาทครับ อันนี้ผมแลกมาที่อัตราแปด แปดบาท ขอนั่งด้วยนะครับ และนี่คือ มื้อแรกของเราฮะ ที่ปีนัง เป็นบะหมี่แห้ง ขอลองเกี๊ยวก่อนเลยดีกว่าครับ อืม เหมือนเมืองไทยเลยครับผม แล้วก็มี มีอย่างนี้ครับ ผมเดาว่าเป็นกากหมูนะ อืม ใช่ครับ กากหมู อารมณ์แบบคล้ายๆหมี่เต๋อเนี่ย <laughs> แต่เป็นหมี่เต๋อแบบซีอิ๊วฮะ ซีอิ๊วดำๆ ผมว่ารสชาติเหมือนเมืองไทยเลย แต่ว่า มันต่างตรงที่เป็นน้ำซอสซีอิ๊วดำเขาด้วยแหละ ก็ไม่กลิ่นเป็นเฉพาะตัวนิดนึง
ก๋วยเตี๋ยว เอาความจานก๋วยเตี๋ยว
ยังครับ นี่ฮะ เส้นเขามีความคล้ายหมี่จับกังที่เยาวราชด้วยคุณ เส้นมันจะกลมๆ กลมๆ กึบๆ ประมาณนั้นฮะ คล้ายๆหมี่จับกังเยาวราช หมดอย่างรวดเร็วครับ เดี๋ยวเราไปต่ออย่างต่อไป